สวัสดีครับ ได้ยินหรือยังครับทุกคน เสียงดังหรือยังครับ ได้ยินแล้วโอเค จะบอกว่าเคยเรียนภาษาลาวด้วยนะครับ พี่เบียร์เคยเรียนภาษาลาวครับ ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาฝรั่งเศส ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ ประมาณนี้ ถ้าเรียนจริงๆอ่ะที่โรงเรียนมีภาษาลาวครับ แล้วก็ที่นอกวิชาแบบฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีภาษาลาว แล้วก็ภาษาอินโดนีเซียครับ ก็จะได้แบบคำทักทายนิดหน่อยนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ เด็กสุราษฎร์ครับ ยิ้มหวานครับ ใส่ฟิลเตอร์หนึ่งนะ เขาใส่ฟิลเตอร์หนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวจะวันนี้จะพาทัวร์ห้องนะครับ วันนี้จะพาทัวร์ห้อง เดี๋ยวให้ดูตุ๊กตาที่น้องให้มานะครับทุกคน อันนี้เป็นตุ๊กตาที่น้องๆให้มานะครับ นี่นี่นี่ลิงสองตัวครับ มันจะมีลิงสองตัว เอามันโฟกัสไม่ได้อะ ไปเซเว่นไปซื้อโกโก้ อันนี้เป็นตุ๊กตาที่น้องให้มานะครับ แล้วก็จะมี มีของตรงนี้ ที่ทุกคนให้มาขอบคุณนะครับ บางอันก็ยัดรวมในถุงเดียวแล้วนะครับ ทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เด็กกรุงเทพอยากเจอพี่บ้าง ได้มีโอกาสจะ มันจะมี จัดงานที่กรุงเทพอยู่นะครับ ทุกคน เผื่อไปเจอกันนะครับ อยู่คนเดียวครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้อยู่คนเดียวที่ ปกติก็อยู่คนเดียวนะครับ <laughs> สวัสดีทุกคน สบายดีนะครับ พูดภาษาเขมรได้ไหม ไม่ได้ครับ <laughs> พูดคำเดียวภาษาเขมรได้ก็คือ อะไรนะ บองสลันเนียงครับ บองสลันเนียง ได้คำเดียวนะฮะ มีคนแถวนี้คิดถึงเด็กสุราษฎร์หรือเปล่า คิดถึงครับ คิดถึงสุราษฎร์น่ารัก คน ไม่ใช่คนสุราษฎร์ดิ ก็คือคนภาคใต้แหละ เขาเรียกว่าอะไร ที่ไปติวที่สุราษฎร์มานะครับ น้องๆน่ารักมากๆเลย แบบ ปกติอะคือเบียร์ไม่เคยไปภาคใต้เลยนะ แบบ ตั้งแต่ คือไม่เคยไปเที่ยวภาคใต้อะไรเงี้ย นี่เป็นครั้งแรกที่แบบไปเที่ยวสุราษฎร์อะไรเงี้ย สุราษฎร์ สุราษฎร์ธานีน่ารักมากๆเลยครับ แบบของกินก็ร้านกาแฟก็ดี ร้านกาแฟสวยมากๆเลยนะครับ ไว้มีโอกาสจะไปอีกนะครับ สิบเก้า ตุลา ช่วงตุลาเนี่ย มันจะมีจัดงานอยู่ที่บุรีรัมย์ โคราช แล้วก็ จะเป็นอุบลนะครับ ก็อาจจะไปทุกจังหวัดเลยนะครับ เหมือนได้ยินว่า เหมือนเขาจะจัดแบบ ให้สตาฟเนี่ยวนกันนะครับ ก็อาจจะไปทุกจังหวัดเลยนะฮะ ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเปลี่ยนฟิลเตอร์แป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงธันวาก็อาจจะนะครับ คือธันวามันอีกนานเลยอะเดี๋ยวขอ plan ชีวิตนิดนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ครับตุลาอะไรอย่างงี้ ครับไว้เจอกันสุราษฎร์อีกรอบหนึ่งนะครับ อาจจะมีจัดติวที่สุราษฎร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไปก็ไว้เจอกันนะครับ ขอนแก่นมีครับผมมีครับ ก็ส่วนใหญ่อะคอร์สที่แบบเป็นคอร์สยาวๆ พวกมินิแคมป์อะไรเงี้ยก็จะจัดที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เจอแน่นอนครับ สวัสดีครับทุกคน เน็ตพี่กากเหรอ ได้ยินเสียงพี่เบียร์ไหมครับ มันชัดไหมอ่ะ เน็ตกากเหรอ เชียงใหม่อยากไปมากๆเลยครับ ถ้ามีติวเชียงใหม่ก็เจอแน่นอนครับ สวัสดีห้าร้อยคนนะครับผม ปิดเหนียงก่อนนะครับ ปิดแก้วก่อนนะครับ อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ นี่เสื้อยังเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยเห็นไหม มีใครอ่านออกไหม วีวีเชอปาฟรองเซนะฮะ ได้ยินเน็ตชัดมาก โอเคครับ พี่เอกอยู่ห้องนะครับ ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับ สมัครหน้างานได้ไหม ได้ อ่า ไม่ชัวร์ครับว่าจะสมัครหน้างานได้ไหม แต่ถ้าเกิดว่าให้ชัวร์จริงๆเนี่ยก็ คือก็เข้าทักเข้าไปในเพจ Born to be เลยนะครับ แล้วก็ไปสมัครเลยดีกว่า เพราะว่า อ่า ถ้าเกิดไปสมัครหน้างานเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แหละ เพราะว่าทางค่ายเนี่ยก็ต้องเตรียมแบบ เตรียมพวกอุปกรณ์การ การสอนหรือว่าพวกชีทพวกเอกสารอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่แบบน้องๆจะมาติวเราก็ต้องคำนวณสถานที่คำนวณที่พักคำนวณสถานที่ติวอะไรอย่างเงี้ย คำนวณโต๊ะ โต๊ะการนั่งของน้องๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีการเตรียมงานหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าเกิดว่าสมัครในสมัครก่อนได้ก็ ก็ ก็ดี ก็ดีกว่านะครับ อยากให้พี่ๆมาลำพูนบ้าง ถ้ามีโอกาสจะไปนะครับ อาจจะไม่ได้ไปติวแต่อาจจะไปเที่ยวนะครับ เมื่อวานไปกินกาแฟกันยันเขาตะเกียบเลย ไกลอยู่นะ อืม ไกลไหม ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามุก คือ คือก่อนหน้านี้เนี่ย ด้วยความที่พวกเบียร์แบบเบียร์เอกอะไรเงี้ย พี่ๆสตาฟเนี่ย บางคนก็นั่งเครื่องไปนะครับ แต่ก็จะมีบางคนอย่างเบียร์ พี่เบียร์ พี่เอก พี่บอลลี่ พี่อะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งรถ ก็คือขับรถไปนะครับ จากขอนแก่นไปถึง ไปถึง อ่า สุราษฎร์นะครับ ประมาณพันกว่าโล ก็คือขับรถไปวันเดียวถึงเลยนะครับ แล้วก็รอครับพี่เจมส์ สวัสดีครับ พี่เบียร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ แล้วก็ตอนกลับก็เลยแวะที่หัวหินนะครับ ก่อนที่จะกลับขอนแก่น สวัสดีครับ เทมหล่อมาก อ่า สวัสดีครับ เอกไลฟ์ไหมครับเอก เอกไลฟ์ไหมครับ คอนโซลครับ สวัสดีครับ เลือกฟิลเตอร์แป๊บหนึ่ง ไม่ติดอ่ะ หัวร้อนแล้วนะ เอกไลฟ์ไหมครับเอก สวัสดีครับ มันไม่ติดอ่ะ ฟิลเตอร์ไม่ติดอ่ะ เปิดเอกแป๊บนึงนะครับ โหล
หรอ
ไหนครับ
<laughs>
เหมือน ทรงผมใหม่เหรอครับ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้เจอนะ
ลองดัดเล่นเฉย
เมื่อไหร่จะได้เจอพี่ครับ
ๆวันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วไง
จะออก จะออกไปไหน
ออกไปอ่านหนังสือ
โกหกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ถ้าไม่ออกไลฟ์ก็จะพูดอีกคำหนึ่งเนี่ย มาหาเขาไหมครับ มาหาเขาไหมครับชิว
เบียร์ไม่ออกไปไหนแล้ววันนี้
ซักผ้า ไม่ได้ออกแล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะครับ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวบ้านพี่แนม
<laughs>
จะเป็นรถ วันนี้พี่เอกจะออกไปอ่านหนังสือนะครับ
ไม่ได้อ่านนาน อยากทำจมูกจังขอเงินทำจมูกหน่อย
เอ้ย ได้ได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ทรงผมเป็นไงอะแปลกไหม ไม่เคยทำทรงนี้ ทุกคนแปลกไหมอะ
แปลก แปลกสัตว์ ไม่รู้ ทำไมมันเลือกฟิลเตอร์มันไม่สวยวะเนี่ย I'm not your broccoli นะฮะ เอ้ยพรุ่งนี้มึงจะตื่นกี่โมงจะไปกี่โมง
ไปไหนอ่ะได้หมด
มึงจะตื่นกี่โมงอ่ะ
ออกสักเที่ยงไหม
ก็ได้ จะไปไหนก่อนไหมอ่ะ ต้องไปกินข้าวก่อนไปบ้านพี่แนมปะเนี่ย
ไปร้านเมอาไหมอร่อยนะ
อีกแล้วเหรอ ผัก ปังปุริแย่ สวัสดีครับ
ไปพิษณุโลกทำทรงนี้ดีไหมวะ ทุกคนไปพิษณุโลกทำทรงนี้หรือว่าทำทรงเดิมแต่ไม่ได้ทำผมตรงมานานแล้วว่ามีแต่ทำแสก
ดีนะ ไม่ถ้าทำทรงนี้มึงก็ต้องทำค้างคืนไว้เหรอ
ไม่ก็คือ ทำพรุ่งนี้เราบอกพี่แตงบอกเล็บพี่แตง
ยากอยู่นะ
หัวมันเป็นโตๆไง
พรุ่งนี้อยากไปร้านอันนั้น อยากไปทรินิตี้
มาเฮตี้ก็ได้
แต่ต้องกินข้าวก่อนอะ แล้วสรุปมึงจะออกไปตอน
จะไปกิน จะไปกินบ้านนนตุ่นไหมล่ะ
เออว่ะไปไหมพรุ่งนี้มันไม่ไกลเท่าไหร่นะ
โอ้ยไกล
ก็ไม่ได้เดินไปไหมวะ
ไกลกว่านี้ก็ไปมาแล้วใช่ไหม
ไกลกว่านี้ก็ไปมาแล้วครับ สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล โสโส จะอยากกินอยู่นะอยากกินมันอยากกินอยากกินอยากกิน
ไปพรุ่งนี้ไปกิน เดี๋ยว
ตื่นแล้วก็โทรมาแล้วกัน
ได้เลย อ่านเมนก่อน
อยากดัดผมบ้าง
เอาทรงนี้ไหม
ไม่เอารู้สึกว่าเหมาะกับผมตรงที่สุดแล้ว ไม่น่าดัดเลย สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีแปดร้อย กว่าคนนะครับ ก็คือ ไม่คุยกับน้องนะแต่แบบไม่คุยกับทุกคน
ทำไมไม่คุ้นเลยวะทรงผมตัวเอง
เอาฟิลเตอร์ออกดิมันจะเห็นผมชัดขึ้นนะ อยากได้ที่อยากได้ที่รีดผมจังเลยอ่ะ พี่เอกบอกว่าพี่เอกได้ที่รีดผมครับซื้อให้พี่เอกหน่อย
โอ้ เอามาก็ทำไม่เป็น อาทิตย์หน้าวันเกิดนะครับวันเกิดน้องเอก
วันเกิดพี่เอกซื้ออะไรให้ดีครับ คิดช่วยหน่อย คิดวันเกิดคิดของขวัญวันเกิดพี่เอกช่วยหน่อยครับ เราควรซื้ออะไรดีครับ อยากไปพิษณุโลกจังเลยอ่ะไม่ได้ไปอ่ะ เสียใจจังเลย แหวนอยู่ไหนวะ ถอดแหวนไปแล้ว เอาเดี๋ยวโชว์บ้าง อยู่ไหนวะหนึ่งหาก่อน โอ้ล่วง ก็ Oh my god เนี่ย
หาดใหญ่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเป็นของค่าย Born to Be ก็ได้ไปนะครับทุกที่เลยถ้าเป็นของค่าย Born to Be อ่ะจะได้ไปถ้าค่ายอื่นไม่ได้ไป
เจอได้ที่บอลทูบีเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ใครที่
ใช่ยี่สิบห้า พี่เกิดยี่สิบห้ากันยานะครับอาทิตย์หน้า
พี่เบียร์เกิดยี่สิบหกกันยานะครับ ต่อจากพี่เอก วันอยากเกิด
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่
ถ้าเกิดใครได้ ใครได้แบบ ใครที่คิดว่าแบบจะซื้ออะไรให้พี่เอกอะบอกพี่เบียร์ด้วยนะครับ พี่เอกก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้พี่เอกเหมือนกันนะครับ ซื้อร้านกาแฟไหม เอกเอาร้านกาแฟไหม เดี๋ยวกูซื้อร้านกาแฟให้ สวัสดีทุกคนนะครับ
ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปไหนอ่ะ
อ่านหนังสือก่อน
เจอกันครับบุยบุย
บ๊ายบายอย่าดื้อนะ
บายบาย อย่าดื้อนะ เป็นเด็กดีด้วยนะ กดออกหน่อย กดออกไม่เป็นอ่ะ โอเค เอกไปแล้วนะครับ อ่าเอกครับพอ ฮัลโหล ชื่อร้านกาแฟ ซื้อร้านกาแฟให้พี่เอกค่ะ พี่กำลังออกไปอ่านหนังสือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เบียร์ไม่ได้ไปจังหวัดอ่าพิษณุโลกนะครับ เพราะว่าติดสอบนะครับ ตรงกับวันสอบพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เสียใจมากๆเลย ไปเจอกันที่อุดรนะครับ งานสุดท้ายที่อุดรนะครับ สวัสดีครับ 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 ฮัลโหล มีแหวนด้วยนะ ตึ๊ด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 แคปหน้าจอครับนึงนะ สวัสดีครับ โอ้ my god โอ้ my god เน็ต แคปหน้าจอตัวเองได้ไหมอ่ะ ให้ก็ได้แคปหน้าจอให้หน่อยครับ หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดือนธันวาไฟครับผม พี่จะมาอีกไหมคะ อ่า สุราษฎร์เหรอ สุราษฎร์ถ้ามีโอกาสจะไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี plan นะครับ คือตอนนี้ สุราษฎร์อ่ะกำลัง ต้องดูน้องๆสมัครอยู่นะครับ ตอนนี้เหมือนจะเปิดที่สุราษฎร์อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กำลังเปิดอยู่นะครับ น่าจะเปิดอยู่นะ แล้วก็ต้องดูแบบจำนวนเด็กด้วยว่าแบบเยอะพอที่จะแบบไปไหมอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าอยากถามเพิ่มเติมอะไรก็ทักเข้าไปใน borntobeacademy ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่เบียร์จะไปตากผ้าแล้วนะครับ ทุกคน จะไปตากผ้าแล้วก็จะไปซักผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ ขอไปตากผ้าก่อนนะครับ ผ้าเสร็จแล้ว นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ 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 มันมีอันนี้กำลังซักนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยกำลังรอซักนะครับ ไม่ได้ซักผ้าเป็นอาทิตย์แล้ว สวัสดีทุกคนนะครับผม ซักผ้าตอนสองทุ่มนะฮะ หนูรอ ให้พี่มาชลบุรีอีกครั้งและลายเซ็นพี่อยู่กับหนูกลิ่นมือพี่ด้วย <laughs> กลิ่น มือพี่ไม่กลิ่นด้วยเหรอ ถ้าใครจะซื้อผงซักฟอกมาให้นะครับ ให้ซื้อเป็นแบบที่มันเป็นฝา ที่มันเป็นฝาหน้านะครับทุกคน คือ มีน้องๆแบบบางคนที่ซื้อที่เป็นฝาบนมาให้มันใช้ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อที่มันเป็นแบบเป็นแบบน้ำนะครับ แล้วก็ ซื้อเป็นแบบน้ำ แล้วก็ต้องเป็นฝาหน้าด้วยนะครับ <laughs> ไม่เอา พี่ไม่ชอบรสเนี้ยอร่อยอยู่นะ แต่แบบ เออ อร่อยแหละ อร่อยก็อร่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรคือเหมือน สองเค อ่ะ สิบสอง เค คืออะไร คนฟอร์เหรอ คนฟอร์พี่เหมือนสองแล้วเหรอ มันก็เหมือนสองแล้วไม่เหรอ สวัสดีครับทุกคน เอก be like born to be your เจ้าของน้องมากรุงเทพไหมครับพี่สุดหล่อ เอ่อจริงๆอาจจะกลับบ้านอยู่นะครับทุกคนแต่เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะครับว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ วันนี้ไม่เหนื่อยครับได้พักแล้วครับก็ช่วงนี้เนี่ยพี่เบียร์ก็หยุดทำงานนะครับก็ จะอ่านหนังสือสอบนะครับประมาณสองอาทิตย์แหละ ตั้งแต่วันตั้งแต่วันนี้จนถึงประมาณช่วงของช่วงสิ้นเดือนนะครับเพราะว่าจะสอบวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีก็จะเป็น งานของงานสุดท้ายของของซีซั่นนี้ก็คือที่จังหวัดอุดรนะครับเจอได้กับพี่บอนะครับ ที่อุดรนะครับเป็นงานสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ได้พักยาวๆเจอกันใหม่ก็จะเป็นช่วงตุลานะครับช่วงตุลาเนี่ยจะไม่ใช่มหกรรมแล้วนะช่วงตุลาจะเป็นของการติวแบบที่ไม่มีดาราที่จะแบบเป็นงานติวของของค่ายติวโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ใช่มหกรรมติวนะ ยอดฟอร์หมื่นสองหรอปกติยอดฟอร์พี่เบียร์เท่าไหร่อ่ะ หมื่นสองมันไม่ได้หมื่นสองอยู่แล้วหรอหรือว่ายังไง จำไม่ได้ผ้าจะแห้งไหมก็ตากทิ้งไว้ครับทิ้งค้างคืนไว้เลย วันมะรืนพรุ่งนี้ก็อาจจะแห้งแล้วครับ อ่าไม่ค่อยครับ ร้องเพลงไม่เป็นนะฮะ อ่านเม้นต์หนูหน่อยจีพี่เบียร์อ่านแล้วนะครับ ตุลาเจอกันแน่นอนนะครับเจอกันทุกค่ายทุกคอร์สเลยนะครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็คือเจอกันได้ทุกจังหวัดทุกค่ายเอ้ยไม่ใช่ทุกค่ายทุกจังหวัดทุกแบบ ทุกจังหวัดเลยนะครับแต่แค่ แต่แค่อ่า อุดรเจอกันนะครับ อุดรเจอกันแต่จะแต่จะไม่เจอแค่ที่พิษณุโลกนะครับเพราะว่าพิษณุโลกติดสอบ วันนั้นพอดีเป๊ะเลยนะครับ น้ำยาซักยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ สวัสดีครับ อันนี้เนี่ย อันนี้ที่ได้กินเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้องซื้อมาฝากนะครับ วันนั้นไปที่สารคามนะครับมีน้องที่มมส ซื้อมาฝากแพ็คหนึ่งนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆนะครับตอนนี้เหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าปกติก็กินกินทุกวันแหละแต่ แต่เพิ่งจะได้กินเพราะว่า ไม่ได้อยู่ขอนแก่นนะคะแล้วก็เราจะให้ดูของของกินที่น้องซื้อมาให้นะ ทุกคน จึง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  เยอะมากกินได้หมดเลยนะครับ พยายามกินแบบกินกินอยู่นะแต่แบบกินไม่เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นของที่น้องซื้อมาให้นะทุกคนนี่ แล้วก็จะมีในเซฟในตู้เย็นอีกนะครับ เยอะเยอะเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับ ใครที่จะสอบก็สู้ๆนะครับทุกคนขอให้สู้ๆตั้งใจเรียนนะครับใครที่ทำงานแล้วก็ ก็ขอให้ตั้งใจทำงานนะครับเก็บเงินให้ได้เยอะๆนะครับ อย่าเครียดมากนะครับทุกคนก็ ห้ามเครียดนะฮะอะไรที่แบบเราควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับ นอนพักผ่อนเยอะๆแล้วจะตื่นขึ้นมาแล้วก็หาอะไรกินนะครับ มันมันไม่อ้วนเพราะว่ามันกี่แคลเองอ่ะ มันหกสิบแคลเองนะ แต่ถ้าเกิดแคลมันน้อยกว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะครับ จะไปนานแล้วบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ ฝันดีนะครับฝันดีนะครับ อย่านอนดึกกันนะครับ